同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดหนังสือในหน้าที่ 14 นะคะ แล้วเดี๋ยวดูตามหนังสือไปได้เลยนะคะ นะคะ ให้นักเรียน跟着老师读คืออ่านตาม老师นะคะ ในหน้าที่ 14 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ跟着老师读次次次ครั้ง 次ครั้ง ข้อ 2 นะคะชื่อ ชื่อ ชื่อกลอน ชื่อกลอน ข้อ 3 นะคะ เป้ย เป้ย เป้ยท่อง เป้ยท่อง ข้อ 4 เปี้ยน เปี้ยน เปี้ยนรอบ เปี้ยนรอบ ข้อ 5 เตี้ยนชื่อจี้ เตี้ยนชื่อจี้ เตี้ยนชื่อจี้ละครโทรทัศน์ เตี้ยนชื่อจี้ละครโทรทัศน์ ข้อ 6 เชียว เชียว เชียวเคาะ เชียวเคาะ ข้อ 7 ไพ ไพ ไพตีหรือเดาะ ไพตีหรือเดาะ ข้อ 8 เสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงเซี่ยงความคิด เสี่ยงเซี่ยงความคิด ข้อ 9 หมิงเซิ่ง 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 มีชื่อเสียง หมิงเซิ่ง มีชื่อเสียง ข้อ 10 กู่จี้ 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 โบราณสถาน กู่จี้ โบราณสถาน ข้อ 11 นะคะ เกาโหลต้าซ่า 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 ตึกใหญ่โตโอ่อ่า เกาโหลต้าซ่า ตึกใหญ่โตโอ่อ่า 12 เข่ายา เข่ายา เข่ายาเป็ดย่าง เข่ายาเป็ดย่าง 13 愉快愉快愉快 มีความสุขเบิกบานใจ 愉快 มีความสุขเบิกบานใจ 14 售货员售货员售货员 พนักงานเก็บเงิน 售货员 พนักงานเก็บเงิน คำต่อมานะคะ เทียนอันเหมิน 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 พระราชวังเทียนอันเหมิน เทียนอันเหมิน พระราชวังเทียนอันเหมิน คำต่อมานะคะ กู้กง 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 พระราชวังกู้กง กู้กง พระราชวังกู้กง หวังฝูจิ่ง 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 ชื่อเมืองหวังฝูจิ่ง หวังฝูจิ่ง ชื่อเมืองหวังฝูจิ่ง ค่ะ หลังจากที่นักเรียนอ่านตามหนังสือเสร็จนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ โดยที่ให้นักเรียนนะคะ ตีกรอบ 1 เซนนะคะ ตามตัวอย่างที่เราซื้อขึ้นให้นักเรียนดูนะคะ ตีกรอบ 1 เซนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตีกรอบไว้เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเขียนตัวจีนพินอินคำแปลนะคะ แล้วก็คัดตัวจีนนะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ 15 ตัวก็คือ 15 รอบนะคะ 15 ครั้งนะคะ พร้อมกับวาดรูประบายสีให้เรียบร้อยนะคะ วาดรูปแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย เสร็จแล้วส่งในอัลบั้มส่งงานครั้งที่ 10 นะคะ ส่งในอัลบั้มส่งงานครั้งที่ 10 สำหรับวันนี้นะคะ 再见นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ให้งานออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานย้อนหลังส่งนะคะ ทุกงานทุกชิ้นนะคะ มีคะแนนให้นักเรียนทั้งหมดนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนค่ะ